ตัวนี้ก็เลิศนะ ตัวนี้ก็จึ้งนะคะพี่ๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะแม่ค่ะเขาเป็น night cream night cream ในที่นี้คือ feel แบบว่า treatment repair ค่ะพี่ๆค่ะ เวลาลูกค้าใช้ไปหนูพูดเลยว่าอันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับลูกค้าที่ต้องมีการใช้หน้าแบบเร่งด่วน อย่างเช่นพรุ่งนี้มีงาน พรุ่งนี้นะคะ ต้องไปพบปะนะคะสังสรรค์ ตัวนี้เลยค่ะแม่ขาขอแค่คืนเดียวนะคะ ในการ repair ผิวหน้าของเรา กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะแม่แม่ตัวนี้จะเป็นครีมเจ้าญี่ปุ่นนะคะแม่ขาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเรานะคะสารสกัดเต็มเปี่ยมนะคะ มาด้วยห้าประเทศเลย ตัวนี้ใครที่ชอบบอกเกรดพรีเมียมแบบพรีเมียมนะคะ กับนวัตกรรมใหม่แนะนำเจ้าตัวนี้เลยเนาะเป็นตัวทรีทเมนต์นะคะ แก้ปัญหาฝ้ากระโดยเฉพาะ ถามว่าดีกว่าเจ้าตัวนี้ยังไงจริงๆแล้วว่าแม่แม่ขาเขาดีนะคะ คนละแบบกัน ตัวนี้เขาจะแบบตรงจุดเรื่องฝ้าเนาะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซรั่มเนาะที่สามารถใช้ควบคู่กันได้ เหมาะสำหรับผิวที่แบบว่าผิวมันได้เนาะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าผิวนะคะแม่ขาผิวแห้งผิวมันก็สามารถที่แบบอยากได้แบบตรงจุดอันเนี้ยมากกว่า แต่ตรงเนี้ยเอาไป repair ที่แบบว่า repair treatment อะหนึ่งคืน ราคาที่แบบย่อมเยา คือต้องการใช้ผิวหน้าที่เร่งด่วนตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะแม่ขาตัวนี้สิ่งที่ลูกค้าใช้ไปแล้วลูกค้าจะรู้สึกยังไงตื่นมาลูกค้าหน้ามันจะอิ่มฟูแน่นรูขุมขนนะคะ กระชับนะคะ ไม่ตีวงกว้าง และริ้วรอยต่างๆนะคะ บนใบหน้านะคะ ใครที่มีแบบปัญหานะคะแม่แม่ขาใต้ตาคล้ำหรือว่าใต้ตานะคะ ที่เริ่มมีปัญหาหย่อนคล้อยละรู้สึกว่าเริ่มมีเตียงกงเตียงกาละอะไรเงี้ยตัวนี้เลิศมากๆเลย และก็ตัวนี้ใครนะคะแม่แม่ขาที่มีปัญหานะคะ ผิวแพ้ง่าย โดนนะคะครีมแรงๆมาใช้ครีมแรงๆมาหรือว่าใช้นะคะครีมต่างๆมาแล้วรู้สึกไม่เห็นผลเลยพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าสรรพคุณนี่คือเลิศมากๆนะคะ ไม่แพ้กับเจ้าตัวพี่ๆนะคะ แบบนี้เลย แต่ตัวนี้ได้มาราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่อยากเปิดใจลองใช้